ร้านทองม้วนทิพย์นะครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อยู่ที่ ท่ายาง ก็จะพาดูทองม้วนหลากหลาย มีหลากหลายชนิดหลายอย่าง บรรจุทั้งในปิ๊บในถุง ในกล่องในกระป๋อง ก็มีบรรจุภัณฑ์หลายอย่าง นอกจากทองม้วนแล้วก็ยังมีขนมอย่างอื่น นะครับท่านผู้ชม นี่ลูกค้าก็กำลังเข้าแวะเข้ามาซื้อ เต็มเลย แต่ละคนก็เต็มตะกร้านะท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นทองม้วน แบบมีไส้ เนาะอันนี้แบบมีไส้เนี่ยนี่ ก็บรรจุภัณฑ์อยู่ในกล่องในถุงในเป็นแพ็กเกจ นะแพ็กเกจแบบนี้ เป็นของฝาก ให้กับญาติมิตรพี่น้องได้สบายนะเป็นกะละมุงกะละแมราคาไม่แพงนะท่านผู้ชม มีแต่150 190 200แล้วแต่ขนาดแต่ไซส์ นี่250แพ็คนี้ นะ150 300ลักษณะแบบนี้ ใครจะซื้อเป็นของฝาก มี200กว่า <coughs> ซื้อเสร็จก็มาจ่ายตรงนี้นี่ มาจ่ายตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เนี่ย ผลไม้ หยี35 บาท3ห่อ100เนาะนี่ ผลไม้หยีนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกอมไม่ใช่ทอฟฟี่ เนาะนี่ก็จะเป็นทอฟฟี่ ข้าวแตน กล้วยกวน นี่ ขนมผิง เนาะมีหลากหลายกล้วยตากเอาไหม นี่ก็ ถุง35 3ถุง100นะมีกลีบดำดวนมีอะไรต่างๆ ก็พามาชมก่อนเผื่อใครมาทางท่ายางเพชรบุรีขากลับ ก่อนจะกลับกรุงเทพก่อนจะกลับขึ้นเหนือขึ้นอะไรต่างๆก็มาแวะได้ นะครับนี่ก็ถุงละ35เนาะเอาม้วนแบบนี้ ข้าวเกรียบงาอบนะท่านผู้ชมนี่ ข้าวเกรียบงาอบเนาะก็3ถุง100เนาะอันนี้ก็น่ารักดีท่านผู้ชม ก็มี มัสเมลโล่เนาะ หลากหลายสีสันใครชอบแบบนี้ก็ มาเลือกซื้อเอา นี่ก็เป็นกล่อง เนาะนี่เป็นกล่อง ร้านทองม้วนทิพย์ท่ายางนะก็ลอง มี Facebook ด้วยมั้งก็เข้าไปดูได้ ติดตามหาได้นะฮะนี่ ทองม้วนทิพย์นะครับ ที่ท่ายาง ก็มาเลือกมาซื้อมาหาร้านตรงนี้เขาทำตรงนี้เลย นะร้านทองม้วน นี่ลูกค้าก็เยอะเลยผมพา ลูกค้าลูกทัวร์มาลงตรงนี้ มาเลือกซื้อของเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันละนะครับแวะซื้อของ นะใครสนใจก็ลองมาแวะมาซื้อหากันได้นะครับทองม้วนทิพย์ท่ายางเพชรบุรีครับท่านผู้ชม